suv ห้า ที่นั่งปิดเปิดแบบออโต้มาให้เรียบร้อยล้อแม็กลมดำสวยๆมาให้แบบนี้เลย ภายในคันนี้เบาะหนังสีดำติดแอร์หลังมาให้อีกด้วยด้านหน้าของเขาระบบออโต้นะคะพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าในส่วนคนขับมาให้เรียบร้อย คันนี้นะคะเลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ สนใจคันนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิมเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์ สี่สิบหก สำนักงานใหญ่สาขาที่ สาม ของเราศูนย์รวมรถมือสองย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีรถ suv ห้า ที่นั่งเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยเลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ ได้รถโฉมใหม่มาให้อีกด้วยนะคะ ใครที่มองหารถครอบครัว ห้า ที่นั่งนะคะโฉมใหม่ไม่น้อย พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ได้เป็น Honda CR-V สองจุดสี่ ตัว S นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง รถ ห้า ที่นั่งนะคะ ไมล์หกหมื่นนะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าสามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ได้รถครอบครัวสวยๆไปใช้งานแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้าไปดูรายละเอียดคันนี้กันได้เลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขากระจังหน้าจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดขอบด้วยโครเมียม ไฟหน้า Full แอล อี ดี มาให้มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แอล อี ดี กระจังหน้าด้านล่างจะได้เป็นสีดำมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างมาให้แล้วก็ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของล้อคันนี้กันบ้างคันนี้ได้เป็นล้อแม็กลมดำแม็กขอบ สิบเจ็ด มาให้มาพร้อมกับยางกูดเยียร์นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้เลยนะคะ มือจับตัวนี้นะคะจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้อีกด้วยนะคะ ภายในระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้ลำโพงด้านข้าง จับมาให้เรียบร้อย มือจับ ได้เป็นสีเดียวตัดกับสีตัวรถมาให้นะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงาน ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้กับคุณลูกค้าครบเลยนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม push start ให้อีกด้วยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะคะเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทาได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าในส่วนคนขับมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ สติกเกอร์มอกครบตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ นะคะยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะต้องบอกเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะคะภายในยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน ให้กับคุณลูกค้านะคะมาพร้อมกับกุญแจ keyless ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยค่ะเหยียบเบรกกดปุ่ม push start ได้เลย หน้าจอสวยๆขึ้นมาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะคุณลูกค้าเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction สามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะเป็นจอ Android จอแท้เดิมจากโรงงานมาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะตัว P คือเบรกมือไฟฟ้ามีปุ่ม Eco Mode แล้วก็ตัว Air Auto มาให้อีกด้วย นะคะมีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะพื้นที่ภายในกว้างขวางน่าใช้งาน ใครที่มองหารถครอบครัวไมล์น้อยพิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลย นะคะสำหรับคันนี้นะราคาถือว่าดีมากๆ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเครดิตดีสามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะมาดูในส่วนของผู้โดยสารกันบ้างสามารถพับเบาะลงได้นะคะแล้วก็ตรงกลางมีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ติดแอร์หลังมาให้อีกด้วยมาพร้อมกับตัวชาร์จแบตเตอรี่พรมกระดุมได้เป็นพรมกระดุมสีดำ มาให้พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน นะคะสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้าเบาะหนังสีดำสวยๆมาให้แบบนี้เลยพับเบาะลงได้พื้นที่กว้างขวางอีกหนึ่งคันเลยนะคะยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ โครงสร้างตัวรถของเราคือรับประกันแน่นอน นะคะแบบออโต้ ปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยตัวล็อกเด็ก ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะในส่วนของยางด้านหลังยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะเป็นยางกูดเยียนะคะแม็กลมดำแม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้กับคุณลูกค้าแม็กขอบ สิบเจ็ด มาให้นะคะชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้อีกด้วยนะคะมาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างไฟเบรกดวงที่สามตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้เลยมีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยปิดเปิดแบบออโต้มาให้กับคุณลูกค้า นะคะที่เก็บสัมภาระคันนี้กว้างขวางน่าใช้งานไฟส่องสินค้ามีมาให้ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย นะคะอุปกรณ์มีมาให้ครบยางอะไหล่ไม้แรงต่างๆมีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้ สำหรับใครนะคะที่สนใจรถ suv ห้า ที่นั่ง นะคะอยากได้รถราคาถูกๆแล้วก็ไมล์น้อยๆแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะติดฟิล์มรอบคันนะคะตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานเดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าในส่วนของยางด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งยางปี สอง พันยี่สิบสี่ นะคะ แม็กขอบ สิบเจ็ด ได้เป็นแม็กรมดำมาพร้อมกับยางกูดเยียร์มือจับสีเดียวกับตัวรถมาให้อีกด้วยนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงาน พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน สำหรับคันนี้นะคะ มีช่องใส่ของมาให้โครงสร้างโครงสร้างตัวรถของเขาเดิมแน่นอน แผ่นเพจเช็คได้เลยจากเลขตัวเครื่อง เลขตัวถังมาให้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ คู่มือต่างๆ ก็มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลย นะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสำหรับคันนี้นะ ใครที่มองหารถครอบครัวนะคะ พี่แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ option จัดให้เต็มๆแน่นอนนะคะ Honda CR-V สองจุดสี่ S นะคะ ตัว Minor Change มาให้นะคะ เป็นรถครอบครัว ห้า ที่นั่งนะคะสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ ได้โฉมปี สองพันยี่สิบสอง มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ กับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีสามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน ปลายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ต่างๆ แบตเตอรี่ก็ไม่ใหม่กันเลย นะคะ ชุดไฟหน้าของแท้คันเดิมตรงแท้จากโรงงาน ชุดไฟหน้าของแท้จุดแต้มสีต่างๆนะคะสำหรับคันนี้นะ เป็นเครื่อง สองพันสี่ร้อย เม็ดอาร์จุดแต้มสีต่างๆ ให้ครบเลย นะคะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงแผ่นกันร้อน รถของเราคือรับประกันไม่มีการชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มี นะคะ มีการตรวจรถให้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ warranty หลังการขายมีให้ สามสิบ วัน ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปจะมีการเช็คในส่วนของแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะรถ suv ห้า ที่นั่งนะคะ อยากได้รถไมล์น้อย แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Honda CR-V สองจุดสี่ S นะคะ ตัวรถ ห้า ที่นั่งปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ กับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีสามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถ นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ ขอรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัท ข้าราชการรัฐวิสาหกิจธุรกิจส่วนตัวกิจการส่วนตัวออกได้ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้แค่นั้นเองนะคะ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก สำนักงานใหญ่สาขาที่ สาม ของเรานะคะ คุณลูกค้ามาลอง test ได้ลองขับรถจากไฟแนนซ์กันได้เลยนะคะ สนใจคันนี้รีบโทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้เลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่น กับรถปี สองพันยี่สิบสอง มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ ต่างจังหวัดออกได้หนูมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้กับคุณลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของพิงด้วย คลิปต่อไปจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ